คุณผู้ชมครับนี่ที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับคือฟ้าทลายโจรที่อบแห้งแล้วนะครับหลังจากรับจากเกษตรกรเดี๋ยวจะเข้าสู่กระบวนการผลิตนะครับทำให้มันเป็นผงแล้วก็บรรจุแคปซูลเพื่อที่จะนำไปรักษาผู้ป่วยโดยเฉพาะในช่วงโควิดฟ้าทลายโจรที่นี่ครับโรงพยาบาลท่าฉางก็กลายเป็นกำลังสำคัญในการที่จะไปดูแลผู้ป่วยที่เป็นโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ติดตามกันเราอยู่กันที่นี่ครับโรงงานผลิตยาสมุนไพรโรงพยาบาลท่าฉางครับ คุณผู้ชมครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพด้านสมุนไพรครับทำให้ถูกคัดเลือกเป็นจังหวัดนำร่องให้เกิดการใช้ยาสมุนไพรคู่กันไปกับการรักษาแผนปัจจุบันเกิดการพัฒนาอย่างครบวงจรซึ่งจะสร้างความมั่นคงทางสุขภาพและเศรษฐกิจไปด้วยกันครับขณะที่เขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด ซึ่งดูแลครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนบนก็ได้ตั้งเป็นมหานครเวชพฤกษาที่มีจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นศูนย์กลางโดยมีแนวทางการส่งเสริมการพัฒนาสมุนไพรในมิติด้านต่างๆจึงเป็นอีกแรงหนึ่งครับในการเสริมการทำงานของโรงงานผลิตยาสมุนไพรโรงพยาบาลท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เป็นศูนย์กลางการพัฒนาสมุนไพรของภาคใต้เป็นกำลังสำคัญที่ทำหน้าที่พัฒนาส่งเสริมสมุนไพรหลากหลายชนิดมานานมากกว่า ยี่สิบ ปี ในสถานการณ์การบริการด้านสาธารณสุขที่แสนท้าทายจากโรคระบาดในปัจจุบันที่นี่ต้องขยับฟันเฟืองการผลิตเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ ฟ้าทลายโจรจากที่นี่เดินทางออกไปไกลขนาดไหน รายการรอบภูมิภาคพามาเยือนโรงงานผลิตยาสมุนไพรโรงพยาบาลท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีย้อนการเดินทางกันครับว่าจากฟ้าทลายโจรใบแห้งๆผ่านแต่ละขั้นตอนการแปรรูปและการผลิตยามาเป็นฟ้าทลายโจรแคปซูลให้ได้บริโภคเพื่อรักษาการเจ็บไข้ได้ป่วยกัน คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่อาคารผลิตยาสมุนไพรนะครับของโรงพยาบาลท่าฉาง เห็นบรรยากาศด้านหลังตรงนี้นะครับก็พอจะนึกออกถึงบรรยากาศห้องทดลองสักอย่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะพัฒนาสมุนไพรที่โรงพยาบาลท่าฉางกันต่อไปนะครับก็คือกัญชานี่แหละนะครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะมีการเดินหน้ากันยังไงบ้างนะครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยยานะครับแต่ว่าปัจจุบันท่านก็รักษาการอยู่ที่นี่ด้วยที่สำคัญกว่านั้นครับท่านเป็นผู้ที่อยู่ในทีมบุกเบิกเริ่มต้นสำหรับศูนย์ในการผลิตยาสมุนไพรที่โรงพยาบาลท่าฉางแห่งนี้นะครับผมอยู่กับท่านนายแพทย์สราวุธสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมก่อนที่จะไปคุยรายละเอียดต่างๆครับท่านผอ.ครับด้านหลังตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะพัฒนากันต่อก็เลยขออนุญาตถามถึงกัญชาสักนิดหนึ่งตอนนี้เรียกว่าหลังปลดล็อกมาเนี่ยคนก็ติดตามกันเหลือเกินครับตอนนี้โรงพยาบาลท่าฉางมีการเดินหน้าพัฒนาไปยังไงบ้างแล้วครับ
ครับ ก็โรงพยาบาลท่าฉางเราก็มีเป้าหมายในการที่จะผลิตสมุนไพร เพื่อคนในพื้นที่คนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็คนในภาคใต้ตอนบนนะครับส่วนในเรื่องของ กัญชาเนี่ยก็ถือว่าเป็น นโยบายหลักของกระทรวงสาธารณสุขที่ ส่งต่อมาให้โรงพยาบาลท่าฉางได้ดำเนินการต่อ คือพอมีการปลดล็อกแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะพัฒนาเรื่องของกัญชาก็คือว่าเรื่องเทคโนโลยีในการผลิตเป้าหมายในการที่จะใช้กัญชาให้เป็นประโยชน์สูงสุด สิ่งแรกที่สุดที่จำเป็น เราไม่สามารถปลูกกัญชาได้โดยเสรีนะครับยกเว้นว่าคนที่กลุ่มที่ปลูกเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม ต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต่อพื้นพื้นพื้นที่ของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงพยาบาลท่าฉางเราเป็นโรงพยาบาลหลักที่จะทำหน้าที่ในการที่จะรับช่อดอกแล้วก็เมล็ดของกัญชาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อนำมาผลิตเป็นสมุนไพรที่ใช้ต่อเนื่องกันไปครับ
ครับผมก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงจะได้เห็นผลิตภัณฑ์จากกัญชาจากโรงพยาบาลท่าฉางกันด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญกว่านั้นครับเราเกริ่นกันไปแล้วว่าท่านผอ.เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมงาน
ครับ
เริ่มต้นสำหรับการผลิตสมุนไพรที่โรงพยาบาลท่าฉางเรียกว่าออกตัวกันมาก่อนใครเลยนะครับตอนนี้นี่เรียกว่ากินเวลาหลายสิบปีแล้วเหมือนกันครับท่านผอ.ครับ
ใช่ครับครับผม คือโรงพยาบาลท่าฉางเราได้ดำเนินการในเรื่องของงานแพทย์แผนไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เราเริ่มต้นจากมีความคิดที่ว่า สมุนไพรเนี่ย ช่วงประมาณ สิบห้า ปีก่อนเนี่ยการเข้าถึงนี่ค่อนข้างยากเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันมีปริมาณน้อยแล้วก็มูลค่าของสมุนไพรเนี่ยค่อนข้างสูงและเราได้มาพูดคุยกันในโรงพยาบาลว่า ในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเรามีขมิ้นชันที่ มี ปริมาณสารสำคัญที่สูงจะบอกได้ว่ามากที่สุดในประเทศก็ได้เราก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไปเรียนงานแพทย์แผนไทย พอเจ้าหน้าที่เราไปเรียนกลับมาแล้วก็มาพัฒนาในเรื่องของงานแพทย์แผนไทยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานบริการแล้วก็งานการผลิต เรามีการเริ่มมีการผลิตของ งานแพทย์แผนไทยในเรื่องของสมุนไพรไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบ ช่วงนี้เนี่ยปริมาณการผลิตเราจะปริมาณ เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณอย่างเช่น เท่าที่ผมจำได้ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี้ปริมาณการผลิตแล้วก็มูลค่าของสมุนไพรของโรงพยาบาลท่าฉางอยู่ที่ประมาณสัก ห้าแสน หกแสน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็เริ่มเป็นล้านกว่า ปี ห้าสิบ ก็เป็น สองถึงสาม ล้านจนกระทั่งสุพีคสูงสุดจะประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ที่ผมจำได้เนี่ยมูลค่าการผลิตสมุนไพรของโรงพยาบาลท่าฉางตอนนั้นเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านต่อปีครับ
ครับผม
หลังจากนั้นมาเราก็ มีการ สนับสนุนในการใช้สมุนไพรในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย เรื่อยๆมา ปริมาณการผลิตก็อยู่ที่ประมาณสักสิบกว่าล้าน ต่อปีโรงพยาบาลท่าฉางเราก็ทำหน้าที่เป็นโรงพยาบาลหลักในการผลิตสมุนไพรเพื่อที่จะส่ง ประมาณเจ็ดจังหวัดตอนบน แล้วก็ให้จังหวัดสุราษฎร์ธานี ล่าสุดเราก็ผลิตสมุนไพรเพื่อสนับสนุนให้กับกรมการแพทย์แผนไทยครับ
ครับผมแล้วปัจจุบันครับท่านผอครับ สำหรับโรงงานของเราเรามีการผลิตอะไรบ้างครับ
เรามีในการที่จะผลิตนี่ไม่ว่าจะเป็น สมุนไพรจะเป็น สมุนไพรตำรับ เป็นยาตำรับที่ใช้กับนักการแพทย์แผนไทยเป็นไม้เป็นเป็นเครื่องมือของนักการแพทย์แผนไทยซึ่งปัจจุบันเนี่ยนักการแพทย์แผนไทยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าร้อยท่าน มีเกือบทุกรพสตครับ คือถ้าไม่มียาตำรับ นักการแพทย์แผนไทยก็ก็การปฏิบัติงานก็ แทบจะบอกว่าขาดเครื่องไม้เครื่องมือเราก็ทำหน้าที่สนับสนุนในเรื่องเรื่องนี้นะครับ สองในเรื่องของ สมุนไพรทั้งหลายเนี่ยเราก็มีการผลิต เราจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีบัญชียาหลักซึ่งเป็นสมุนไพรเนี่ยมากกว่าสี่สิบ รายการนะครับซึ่งว่าน่าจะมากที่สุดใน ในในในทุกจังหวัดของของประเทศไทยแล้วครับ
ครับผมพอครับแล้วปีหลังๆเนี่ยเราจะสังเกตว่านโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเองหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเริ่มให้ความสำคัญกับสมุนไพรมากขึ้นนะครับและสุราษฎร์เองเราก็เป็นเมืองนำร่องต่างๆตรงนี้เนี่ยมันมาสนับสนุนงานของโรงพยาบาลท่าฉางยังไงบ้างครับ
คือจากแนวคิดของเราก็คือ เราอยากมีแนวคิดที่เราปลูกเอง เราผลิตเองเราใช้เอง เพื่อจะให้การเข้าถึงแล้วก็มูลค่าของสมุนไพรเนี่ยทำให้มันเข้าถึงได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เริ่มต้นจากการใช้ในโรงพยาบาล การใช้ในจังหวัดการใช้ในพื้นที่ และหลังจากนั้นสิ่งสิ่งที่สำคัญก็คือนโยบายของ ของกระทรวงสาธารณสุขนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายของกัญชา ของ First Line Drug นะครับเรื่องของสมุนไพรก็เป็นตัวสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยมองไปยังจุดนั้นว่าเราจะผลิตอะไร ปริมาณเท่าไหร่แล้วเรามีวิธีการยังไงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผมเท่าที่ดูในข้อมูลแล้วเนี่ยเราผลิตฟ้าทลายโจรแคปซูลเนี่ยมากกว่า หก ล้านแคปซูลเพื่อสนับสนุนกรมการแพทย์แผนไทยสนับสนุนเครือข่ายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้งประเทศแล้วก็สนับสนุนให้กับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีและ เจ็ดจังหวัดของภาคใต้ตอนบนในการที่จะส่งฟ้าทลายโจรแคปซูลเพื่อใช้ในการรักษาโควิด สิบเก้า นะครับ
ครับก็เรียกว่ากระจายกันไปเยอะทีเดียวแล้วก็จำนวนอย่างที่ท่านผอบอกนะครับทีนี้ครับผอหลังจากนี้ครับแผนในอนาคตโรงพยาบาลท่าฉางเรามีการคุยกันหรือยังครับเราจะทำอะไรกันต่อ
ก็เราเราก็มองไว้ว่าเราจะพัฒนาสมุนไพร ของท่าฉางเนี่ยจากมาตรฐานของ จี เอ็ม พี สู่มาตรฐานโลก
ครับ
และเราก็จะพัฒนารายการยาเนี่ยให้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 มันแพร่หลายเพื่อ จะได้เพิ่มการเข้าถึงสมุนไพรไทยของคนในประเทศในขณะเดียวกันในเรื่องของกัญชาเราก็จะต้องพยายาม พัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ซึ่งเกิดจากกัญชาเพื่อให้ทันต่อโลกนะครับ
ครับผมนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผอนะครับมาบอกเล่าถึงการทำงานของการผลิตและก็การพัฒนาสมุนไพรของโรงพยาบาลท่าฉางนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ครับเราจะไปตามกันต่อพืชสมุนไพรสำคัญที่กำลังจะเดินหน้าก็คือฟ้าทลายโจรเขาเรียกว่าจริงๆผลิตมาแล้วแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยความต้องการสูงมากวันนี้เราจะไปติดตามขั้นตอนการผลิตนะครับขั้นตอนการแปรรูปทุกๆขั้นตอนเลยที่โรงพยาบาลท่าฉางแห่งนี้นะครับ ผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่คลังยาของโรงงานผลิตยาสมุนไพรโรงพยาบาลท่าฉางนะครับจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายปลายทางเลยนะครับวันนี้เราจะไปติดตามกันถึงเส้นทางการผลิตและก็การแปรรูปยาสมุนไพรนะครับโดยวันนี้เราจะเน้นกันที่นี่เลยนะครับฟ้าทลายโจรนะครับเป็นสมุนไพรที่มีบทบาทมากๆในช่วงของการระบาดโควิดที่ผ่านมาและตอนนี้ผมอยู่กับคุณพึ่งนะครับเป็นเภสัชกรประจำเรียกว่าโรงงานผลิตยาแห่งนี้นะครับสวัสดีครับคุณพึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณพึ่งครับเล่าให้ฟังนิดนึงอยากจะรู้จังเลยว่าฟ้าทลายโจรตรงนี้เนี่ยกระป๋องใหญ่นี่แหละที่จะส่งไปโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยโควิด
ใช่ค่ะ
ผู้ป่วยใช้เยอะไหมครับ
ใช้เยอะค่ะ คืออัตราการใช้ฟ้าทะลายโจรในปีที่ผ่านมาค่ะ คือปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เนี่ยค่ะ คือก็จะอยู่ประมาณ หก ล้านแคปซูลต่อปี เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยค่ะ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็คือประมาณ สาม ล้านแคปซูลต่อปีนะคะ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ประมาณ หนึ่ง หนึ่งล้านห้าแสนแคปซูลค่ะ
ครับเพิ่มขึ้นมากเพราะว่าทราบว่าผู้ป่วยโควิดทานเยอะมากต่อคน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ คือมันก็จะแล้วแต่ปริมาณสารสำคัญค่ะ ในเบื้องต้นเนี่ยของโรงพยาบาลท่าฉางสารสำคัญแต่ละล็อตจะแตกต่างกันนิดหน่อย ก็จะอยู่ประมาณ สิบสอง มิลลิกรัม per แคปซูล ถึง สิบห้า มิลลิกรัม per แคปซูล เวลากินเนี่ยก็จะกินประมาณ สี่ถึงห้า แคปซูล ต่อมื้อ วันละ สาม มื้อก็อยู่ประมาณ สิบห้า แคปซูลต่อวันค่ะ
ครับผมก็ถือมันมันจึงเป็นสาเหตุสำคัญว่าทำไมฟ้าทะลายโจรถึงมีความต้องการสูงมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้คุณพึ่งครับปริมาณเราผลิตเยอะมากวัตถุดิบที่เราจะนำมาผลิตก็ต้องมากตามไปด้วยนี่เรารับมาจากตรงไหนบ้างครับ
ใช่ค่ะ วัตถุดิบเนี่ยจะรับมาจาก สอง ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือรับมาจากของโรงงานผลิตยาที่อื่นเป็นของเอกชนค่ะ แต่ว่าที่หลักสำคัญตอนนี้เนี่ยจะรับมาจากเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ เกษตรกรเนี่ยก็จะรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจ
ครับ
เพื่อที่จะปลูกแล้วก็ส่งให้กับโรงพยาบาลของเราค่ะ
ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราส่งเสริมเกษตรกรกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นเองนะครับก็ส่งเข้ามาตรงนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ครับฟ้าทะลายโจรมันมีขั้นตอนการผลิตที่ต่างจากสมุนไพรอื่นที่เราทำอยู่ยังไงบ้างไหมครับ
ไม่แตกต่างค่ะ มีขั้นตอนการบดอบร่อนก็เหมือนกับอย่างอื่นค่ะ
อืมนะครับผมก็มีขั้นตอนคล้ายๆกันอ่ะเพราะฉะนั้นคุยกันประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมให้คุณพึ่งพาไปดูขั้นตอนกันดีกว่านะครับเขาบอกว่าหลักๆก็จะมีโรงงานแปรรูป
ค่ะ ค่ะ
โรงงานผลิตทำอะไรบ้างหลังจากที่ได้เรียกว่าวัตถุดิบมาจากเกษตรกร
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราให้คุณพึ่งพาไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คุณพึ่งครับตอนนี้เรามาเริ่มต้นจุดแรกเรียกว่าเป็นอาคารแปรรูปนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เริ่มต้นจากขั้นตอนอะไรครับคุณพึ่งครับ
จากที่เรารับวัตถุดิบมาจากเกษตรกรนะคะ
อ่าอย่างที่เห็นตอนนี้นะครับ
ที่เห็นตรงนี้เราก็ วัตถุดิบเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่แห้งมาแล้วเกษตรกร
คือเขาทำมาให้เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องนำมาอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อไล่ความชื้นออกก่อนที่จะนำไปสู่กระบวนการบดค่ะ
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยมันจะแข็งถ้าเราไม่ไล่ความชื้นออกไป นี่ก็คือกำลังจะเอาเข้าอบค่ะ
อืมครับผมนี่ก็คือเป็นขั้นตอนแรกนะครับ คุณพึ่งครับอบเรียบร้อยแล้วตรงนี้เป็นขั้นตอนอะไรครับผม
อันนี้เป็นขั้นตอนการบดค่ะ ฟ้าทลายโจรที่อบมาเรียบร้อยก็จะนำมาใส่ในนี้เป็นเครื่องบดลูกกลิ้งนะคะ ใส่วัตถุดิบเข้าไปแล้วก็มันจะบดกลิ้ง อันนี้เป็นเครื่องบดขนาดใหญ่ค่ะ
ครับ จากตรงนี้ก็จะได้ฟ้าทะลายโจรเป็นผง
ได้เป็นฟ้าทลายโจรผงก่อนที่จะนำไปผ่านแร่งค่ะ
ครับ
ที่ผ่าน พอบดแล้วเนี่ยที่จริงคือแต่ละอนุภาคมันจะไม่เท่ากัน ก็เลยต้องเอาไปผ่านแร่ง แร่งก็คือเหมือนตะแกรงอะค่ะ
เหมือนคัด
ใช่คัดขนาด
ขนาดนิดหนึ่ง
แล้วก็ขนาดที่มันใหญ่เกินไปก็มาบดซ้ำอีกครั้งหนึ่งให้ได้ขนาดเท่าที่เราต้องการ
ครับ
อนุภาคเท่าที่เราต้องการค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าแร่งนะคะก็คือผงยาที่ได้จากการบดจากห้องเมื่อกี้ค่ะ
ครับ
ก็จะเอามาผ่านแร่งตรงนี้เพื่อที่จะคัดขนาด เอ่อ ที่เพิ่งถืออยู่อันนี้ก็คือจะเป็นแร่งขนาด หนึ่งร้อย แต่เราจะผ่านแร่ง แปดสิบ ก่อน ถ้า หนึ่งร้อย เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวก เอ่อ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่จะเป็นยาหอม
อ๋อ
ถ้าเป็นฟ้าทลายโจรก็จะแร่งเบอร์ แปดสิบ เอ่อ จะสังเกตว่าขนาดมันจะไม่เท่ากันนะคะ เบอร์ แปดสิบ เนี่ย ตาข่ายเนี่ยมันจะรูใหญ่กว่า ถ้าเบอร์ หนึ่งร้อย ก็คือขนาดมันก็จะเล็ก อนุภาคก็จะเล็กลงมาอีกค่ะ
อืมแต่ก็ต้องผ่านแป้งใหญ่ก่อน
ใช่ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็หลังจากที่เราได้ผงยาฟ้าทลายโจรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาบรรจุค่ะ ชั่งน้ำหนัก หนึ่งกิโล แล้วก็บรรจุลงถุงก็จะได้เป็นวัตถุดิบฟ้าทลายโจรก่อนที่จะนำไปฉายรังสีค่ะ
ครับผมก็เรียกว่ากระบวนการสุดท้ายของโรงงานแปรรูป
ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะไปเข้าสู่ขั้นตอนการผลิต
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวให้คุณพึ่งพาไปต่อที่โรงงานผลิตเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
หลังจากผ่านกระบวนการแปรรูปเรียบร้อยนะครับต่อมาเราก็จะมาผลิตกันที่อาคารผลิตยาสมุนไพรไทยครับคุณ
ใช่ค่ะ
พึ่งครับตรงนี้จุดแรกของขั้นตอนตรงนี้เลยคืออะไรครับผม
อันนี้วัตถุดิบและบรรจุภัณฑ์นะคะ จะ ก็จะเข้ามาทางประตูนี้ค่ะ พอมาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็จะนับจำนวนนะคะ นับจำนวนบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็จะแยกเก็บไว้ ส่วนวัตถุดิบเนี่ยจะก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิตต่อไปค่ะ
ครับซึ่งการผลิตก็คือการ
การบรรจุเอาผงยาเข้าไปในแคปซูลค่ะ
อ๋อนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับขั้นตอนการบรรจุในแคปซูลนะครับ
ได้ค่ะ เป็นขั้นตอนของกระบวนการผลิตนะคะ เริ่มจากห้องผลิตยาแคปซูลค่ะ มีสองห้อง ห้องผลิตยาแคปซูลหนึ่ง แล้วก็ห้องผลิตยาแคปซูลสอง ห้องผลิตยาแคปซูลหนึ่งเนี่ยจะใช้เครื่องผลิตยาแบบอัตโนมัติค่ะ ซึ่งอัตราเร็วในการผลิตของเครื่องอัตโนมัติเนี่ยก็ได้ประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่นแคปซูลต่อวันนะคะ
อืม ครับ
ส่วนเครื่องผลิตยาแบบกึ่งอัตโนมัติของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง หกหมื่น แคปซูลต่อวันค่ะ อันนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับขนาดของผงยา ถ้าผงยาเนี่ยมีความ มีความมันเบาอะค่ะ มันก็จะผลิตได้ช้า คือเบามันน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ ก็จะผลิตขึ้นอยู่กับเบาของผงยาค่ะ เอ่อ สำหรับฟ้าทลายโจรเนี่ยก็จะอยู่ที่วันละ หกหมื่น แคปซูลต่อวัน สำหรับเครื่องแบบ semi-automatic หรือว่ากึ่งอัตโนมัติค่ะ
ครับอยากเห็นแล้วครับคุณพึ่งพาเข้าไปชมหน่อยครับ
เชิญค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการขัดทำความสะอาดแคปซูลนะคะ หลังจากที่เราเอาผงยาบรรจุลงสู่แคปซูลแล้วเนี่ย ผงยาส่วนเกินเนี่ยมันจะติดอยู่ที่บริเวณแคปซูล เราก็ต้องดูดขัดทำความสะอาดออกมาเพื่อให้แคปซูลเนี่ยมีความสวยงาม มีความมันวาวค่ะ ก่อนที่จะนำไปนับเม็ด แล้วก็บรรจุลงขวดต่อไปค่ะ
ครับผมอันนี้ถือว่าแคปซูลเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อครับ
นับเม็ดค่ะ แล้วก็บรรจุลงขวด
อ่าโอเค
เดี๋ยวไปดูกัน
โอเคไปกันเลยครับ คุณพึ่งครับหลังจากที่เราผ่านขั้นตอนของการนับเม็ดแล้วก็ติดฉลากเรียบร้อย
ค่ะ
กล่องยาฟ้าทะลายโจรตรงนี้ก็จะไปอยู่ในคลังที่เราได้เริ่มต้นกันไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับผมทีนี้ครับคุณพึ่งอยากรู้ว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาแคปซูลฟ้าทะลายโจรที่เราผลิตเสร็จเนี่ยได้ถูกส่งต่อไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ฟ้าทลายโจรแคปซูลของเราเนี่ยค่ะ ได้ส่งไปในเขตพื้นที่ของเขตบริการสุขภาพที่ สิบเอ็ด คือภาคใต้ตอนบนทั้งหมดนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่งไปในเครือของโรงพยาบาลยุพราช เราเป็นส่วนหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ผลิตหนึ่งที่ support ให้กับเครือในโรงพยาบาลยุพราชค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้มีโอกาสผลิตยาเพื่อช่วยเหลือให้กับเรือนจำนะคะ ให้แก่ผู้ต้องขังที่เรือนจำชัยยานะคะ แล้วก็ตามอย่างที่บอกไปแล้วทั้งโรงพยาบาลในเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด แล้วก็ภายในจังหวัดเองค่ะ
ครับผมแล้วมาตรฐานผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคืออะไรครับ
เราเป็นโรงงานที่ผ่านมาตรฐาน ดับเบิลยู เอช โอ จี เอ็ม พี ค่ะ ดับเบิลยู เอช โอ จี เอ็ม พี เนี่ยเป็นมาตรฐานที่สร้างขึ้นมาให้เราปฏิบัติตามเพื่อให้ได้คุณภาพ ให้ยาของเราเนี่ยมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัยที่สม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นมาตรฐานเนี่ยถือได้ว่าเป็นที่น่าเชื่อถือ ประชาชนเนี่ยสามารถใช้ยาได้อย่างมีคุณภาพและมีความปลอดภัยค่ะ
ครับผมฟ้าทะลายโจรรวมถึงยาสมุนไพรอื่นๆนอกจากส่งต่อไปที่อื่นแล้วผู้ที่มาที่โรงพยาบาลท่าฉางก็สามารถมาซื้อได้เช่นกันนะครับตรงนี้ต้องติดต่ออะไรยังไงบ้างไหมครับ
ได้ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะมาที่โรงพยาบาลท่าฉางเนี่ยสามารถติดต่อซื้อได้ที่แผนกประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะเรามีตั้งศูนย์ขายบริการอยู่แล้วนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หน้าเพจของโรงพยาบาลท่าฉางค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ต้องบอกว่านี่คือฟ้าทะลายโจรที่เรามาติดตามกันแต่อย่างที่บอกว่าโรงพยาบาลท่าฉางเนี่ยยังมีผลิตยาสมุนไพรอีกมากมายเลยนะครับนี่แหละครับที่เราได้เห็นกันในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาสมุนไพรไทยอยู่ดีก็กลายมาเป็นพระเอกนะครับช่วยกันสู้รบโควิด สิบเก้า ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญครับที่จะช่วยย้ำว่าแพทย์แผนไทยเราสามารถรักษาร่วมกันกับแพทย์แผนปัจจุบันได้อย่างที่โรงพยาบาลท่าฉางเองก็เรียกว่าออกตัวกันตั้งแต่หลายสิบปีก่อนนะครับพัฒนาสมุนไพรกันมาอย่างต่อเนื่องครับ คุณผู้ชมครับยาสมุนไพรที่ผ่านกระบวนการแปรรูปและการผลิตสำเร็จออกมาเป็นแพ็กเกจพร้อมส่งต่อถึงมือผู้ป่วยที่โรงงานผลิตยาสมุนไพรโรงพยาบาลท่าฉางไม่ใช่แค่พัฒนาตัวสมุนไพรครับหากแต่คือการพัฒนาไปพร้อมกันในทุกมิติครบทุกวงจร เพราะยาที่มีมาตรฐานย่อมมาจากวัตถุดิบที่ดีจากเกษตรกรในพื้นที่การพัฒนาที่ให้ผลยั่งยืนก็ย่อมมาจากคนท้องถิ่นที่มีองค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยที่เพิ่มขึ้นรวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะมารองรับการผลิตสมุนไพรให้ได้คุณภาพดีขึ้นดีขึ้นในอนาคต บางครั้งสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวจนมองข้ามไปอาจเป็นพระเอกขี่ม้าขาวออกมาช่วยในยามวิกฤตที่สุด อย่างสถานการณ์โรคระบาดในปัจจุบันสมุนไพรไทยภูมิปัญญาที่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานก็ได้โอกาสพังงาดขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งพระเอกต่อสู้กับเจ้าโควิด สิบเก้า อย่างฟ้าทลายโจร ที่โรงพยาบาลท่าฉางก็ได้แยกย้ายออกไปทำภารกิจสมชื่อในการปราบปรามโรคร้ายในหลายพื้นที่แล้วครับ สวัสดีครับ